ทศ มีปัญหาอะไรบ้าง
การเงินการงานครับผม
การเงินการงานติดขัด
ครับผม
สุขภาพโอเคเปล่า
ครับผมโอเคครับ
ทั้งหมดโอเคครอบครัวโอเค
ครับผมโอเคครับ
เงินเท่านั้นที่ไม่โอเค
ครับผม
มีแท้งกี่คน
แท้งไม่มีครับผมมีแต่หลุดแล้วก็มีเอาออกครับผมทำออกครับผม
อืม
เดี๋ยว
แท้งไม่มีตั้งใจไปทำไม่มี
แท้ง
นะ
มีหลุดใช่ไหมหลุดแล้ว
หลุด
มีหลุดธรรมชาติ
ก็ไปเอาออก
หลุดสองครับ
หลุดสอง
ครับผม
แล้วมีอะไรอีก
เอาออกหนึ่งครับผม เอาออกหนึ่งครับผม
เอาออกหนึ่งก็คือแท้งกันเนี่ย
เอาออกมาแท้งอ่ะพ่อ
ขอแทงอ๋อ
แท้งกันเนี่ย
จ้ะ
ครับ
ก็ในสองคนนี้เปล่าล่ะหรือว่าเพิ่มต่างหากบวกอีกหนึ่งเป็นสาม
ครับผม
ท่านเทวดา มีเด็ก3 คนหรือเปล่ากุมาร1 คนใช่ไหม
รักยมครับผมรัก
รักโยม
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนาเด็กมีสามคนนั่นแหละครับกุมารอีกสองหนาแหละท่านเอ๋ย
ทั้งหมด3ดวงวิญญาณเด็ก2กุมาร รับขันเกี่ยวข้องหรือเปล่า
รับขันใช่ไหมท่านรับขันอะไรกันเล่าหนอ
ใช่แล้ว
ค้าขายครับผม
ค้าขายแล้วขายดีไหม
ไม่ดีครับ
รับขันมาเพื่อให้ค้าขายดีกลับขายไม่ดีมีโทษมีภัยอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกแหละเพียงแต่โดนหลอกนั่นแหละนะไม่มีอะไรหรอกครับ
ขันก็ตัดไปแก้ให้เด็กทั้งหมด3 คน 5 คนต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
45 วันนั่นแหละหนอกุมารอีกสองใช่ไหมครับ
กุมารอีก2รักโยม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยรักยมมีสองแหละท่านแลอีก20 วันนั่นท่านเอ๋ย
65 วันพร้อมเมื่อไหร่
ได้เลยครับผมวันนี้นะครับ
พร้อมเลย65 วัน
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ทราบเลยทั้งหลุดทั้งแท้งไม่รู้เลย
ห้าหลวงตา
ทั้งหมดกี่คน
อ้าว
ที่เป็นชาย
เอาห้าไงอ้าวผู้ชายเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
นะขอนะมีผู้หญิงสองคนผู้ชายสามอ่ะหลวง
2 หญิง3 ชาย
ตาหลวงหญิงสามชาย
โอเค ชื่ออะไรบ้าง
สองบวกกันเป็นห้าโอเคถูกต้อง ครับ
ชื่ออะไรบ้าง
ตาตาตา
ชื่ออะไรนะ
ยังไม่บอกครับ
ไม่ได้บอก
เอา
ห้า
จะได้กรวดน้ำได้ถูกต้อง
ห้า หนึ่ง
บอกมา
ห้าชื่อเหรอคะ
ใช่
1 2 3 4 5ก็ได้ค่ะ
โอเค กรวดน้ำให้ลูก1ลูก2ลูก3ลูก4ลูก5ไปเลย
ครับ
ตามนี้
ห้า ค่ะ
กินอะไรบ้าง
นี่ค่ะ
บอกมา
กินโจ๊กค่ะ
โจ๊ก
ค่ะกินบะหมี่ค่ะ
โอเค
กินเกี๊ยวน้ำค่ะ
เคี่ยวน้ำ
ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่มีหรอกมีเปล่าวะแถวนี้
นี่ค่ะมีขายข้างทางเห็นอยู่ เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นไปลวกแล้วเป็ดมาใส่ค่ะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณตายังไม่ครบค่ะ
ก็นี่ไง
ก๋วยเตี๋ยวไก่ย่างยังไม่ได้เลย
โจ๊กเกี๊ยวน้ำบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่ย่าง
แล้วอะไรอีก ฮะ
ข้าวเหนียวไก่ย่างเจ้าค่ะ
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
เหนียวไก่
ค่ะ ของอร่อยหลวงตาอย่าลืม
โอเค น้ำขนมร้านค้าทั่วไปเสื้อผ้า
เสื้อผ้าค่ะแต่ชุดเด็กผู้หญิง2ชุดค่ะ
2ชุดเด็กหญิง
ค่ะแต่ชุดเด็กผู้ชายค่ะ3ชุดค่ะ
3ชุดชาย
ตาดีนะเนี่ยมองเลยหลวงตาเด็กกินมาก
อ้าว ได้เสื้อผ้าแล้วปล่อยสัตว์
ยังไม่ได้ตุ๊กตาเลยค่ะ
บวกตุ๊กตากี่ตัว
2ตัว
2ตุ๊กตา
ลูกบอล2ลูก
บวก2ลูกบอล
ค่ะ
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อย
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ไปไหน4ตัวค่ะหอยของท่าน3โลก็พอค่ะ
โอเคสังฆทาน
สังฆทานเรามีกัน5คนเรา4ชุดก็พอค่ะ
4ชุดไหวไม่ไหว
ไม่ต้องถึง 5หรอกจะพ่อไปลงของ
ครับผม
ไหวไหวไหวพร้อมจ่าย
แต่พ่อเราตั้งใจปฏิบัตินะพ่อนะอย่าไปนั่งเพ้อเจ้อหาแต่มวยนะพ่อ
เรียบร้อย เมื่อลอย
ค่ะ
หอยสาม
คิดถึงนู่นคิดถึงนี่
ใช่
ไม่ได้บุญไปไม่ได้
พ่อชอบดูมวย พ่อชอบดูมวยอ่ะพ่ออย่าไปไม่ดูมวย
รู้ได้ไง
อ้าวก็
นะ
เหรอคู่นี้
หมดตลอดเนาะ
ชอบดูมวยมากเลยหลวงตาบอกว่าอย่าไปดูมันตาเป็นคนยุติธรรมนะหนูยังปิดตาเลยบอกพ่อดูได้ไงวะเนี่ย
เชียร์ไว้เปล่า
เนี่ยจะเหลืออะไรอะคะ
เตะทีวี
แต่ทีวีแต่ตัวเองพ่อ
เตะ บ้ามวยเหรอ
มา
อ๋อไม่ได้บ้ามวยหรอกเขาเล่นการพนัน
ตาพูดเองนะคะหนูไม่ได้พูด
อ๋อเชียร์จนติดเป็นนิสัยแล้ว
ค่ะ
เสพเข้าไปทางลูกตา
ค่ะ
ฝังอยู่ในใจ
เชียร์ไงเชียร์ไงคะหลวงตาช่วยคนจากการเดี๋ยวตกนรกแล้วเดี๋ยวไปต่อยในสู่นรก
อ้าวมาที่นี่ตั้งใจปฏิบัติบวชแล้วอย่าไปคิดถึงมวยเข้าใจเปล่า
ครับผม
คิดถึงนรกไว้ก่อน
ใช่นรกค่ะ
พลาดแล้วก็ซวยเลย
ไม่ไปต่อยในนรก
ได้ไปต่อยในนรกก็เปล่า
ต่อยค่ะไม่ไปแน่ค่ะแต่พ่อไม่เลิกค่ะ
เหรอ
เอาไหมพ่อเอาไหมเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาละโอเค
พอแล้วยังอ่ะทีเนี้ย
จำไว้ด้วย
ได้เรื่อง รกมันไม่พอนะน้ำเดือดปุดๆด้วยนะคะ
เราไม่ไปเตะต้นงิ้วเปล่าวะ
คนนี้นะคนมีผัวมีเมียน้อยมีกิ๊กกันไปปีนนั้นน่ะ
ก็ให้ไป
อันนี้ต่อยมวยนี่คือต่อยกันเองนะต่อยไปก็ต่อยจะปั้นตัวเองต่อยเบ้าตาตัวเองต่อยตาตัวเองอะหลวงตา
ทำร้ายตัวเอง
ใช่ค่ะเพื่อนเชียร์ให้คนอื่นต่อยกันไง
เลิกขณะที่ปฏิบัตินี้ยุติ จะได้ไม่ต้องตกนรก
ครับ
ตามนี้เด็ก
ใช่หลวงตาไม่ปฏิบัติก็ต้องยุติค่ะ
ก็ด้วยไง
ใช่ค่ะ
คือเลิกตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลย
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่ต้องไปตกนรก
ใช่ค่ะ อย่าตกนรกหรือเปล่าพ่อ
ไม่อยากตกนะ
ชัดเจนหน่อยที่ไม่เจอ
จะเจนนะ
เอาให้มันดังหน่อยหน่อยที่พ่อ
ไม่ดูแล้วครับ
ไม่ไปละ
ไม่เล่นแล้ว
แต่เขาดับดังไม่อยากดูทีนะ มันไม่จริงใจยังไงไม่รู้อะค่ะ
เดี๋ยวอาจจะปฏิบัติไปอาจจะซึ้งก็ได้อาจจะซึ้ง
ค่ะ
ตามนี้บ๊ายบาย
ค่ะเดี๋ยวหนูลาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี
ลาหลวงตาค่ะ
ได้